สวัสดีค่ะ สำหรับท่านที่สนใจเป็นจิตอาสากับสำนักหอสมุดเบญญาลัย มีวิธีการง่ายๆดังนี้เลยค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เบญญาลัย ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ถ้าเคยเข้าแล้วนะคะ เว็บไซต์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วให้ Enter ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดเบญญาลัยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ สังเกตแถบเมนูด้านบนแบบนี้นะคะ ให้เลือกไปที่หัวข้อสนับสนุนเราคลิกเลยค่ะ และมาที่รวมเป็นอาสาสมัครนะคะ ตรงนี้ เมื่อคลิกเข้ามาจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ หัวข้อตรงนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายสุด รวมเป็นอาสาสมัครก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่โชว์อยู่ตอนนี้ ส่วนด้านล่างจะเป็นเนื้อหาหัวข้อกิจกรรมจิตอาสาที่เรามีนะคะ เรามีทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมจิตอาสาพิมพ์หนังสือลง Microsoft Word กิจกรรมจิตอาสาอ่านหนังสือเสียง และกิจกรรมจิตอาสาตรวจแก้ไขไฟล์เอกสาร แบบนี้นะคะ หากท่านอยากทราบรายละเอียดของแต่ละกิจกรรม ท่านสามารถคลิกเข้าไปเพื่ออ่านข้อมูลได้เลยค่ะ จะมีเนื้อหาสั้นๆที่สรุปเอาไว้ ท่านสามารถอ่านได้เลย เลื่อนลงมาข้อที่สามจะมีคู่มือการพิมพ์ ทั้งหนังสือเรียน และหนังสืออ่านเสริมด้วย ท่านสามารถคลิกเข้าไปอ่านคู่มือได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของแบบฟอร์มด้วยนะคะ หรือย้อนกลับมาก่อนค่ะ ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เพื่อดูวิดีโอขั้นตอนการทำจิตอาสาได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะเมื่อท่านทราบรายละเอียดของกิจกรรมที่ท่านต้องการแล้วนะคะ ให้เลื่อนเมาส์ลงมา ด้านล่างสุดกรอบสีม่วงจะเจอกับแบบฟอร์มสมัครจิตอาสา ให้คลิกเข้าไป หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ และเข้าไปกรอกข้อมูลสมัครเป็นจิตอาสาให้ครบถ้วนนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว คลิกส่งได้เลยค่ะแบบนี้คือส่งเรียบร้อยแล้ว และรอการตอบกลับจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตสื่อได้เลย หรือเข้าเว็บไซต์ผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เข้าไปที่ Google พิมพ์ค้นหา ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เบญญาลัย ดอท โอ อาร์ จี หน้าตาเว็บไซต์จะเหมือนกับที่เข้าผ่าน พี ซี เพียงแต่จะไม่มีแถบเมนูด้านบนขึ้นเรียงให้เลือก แต่ไม่ต้องตกใจค่ะ ให้ไปที่ขีดสามขีดด้านขวามือและเลื่อนหน้าจอลงมาตามภาพ จากนั้นเลือกหัวข้อสนับสนุนเรา ตามด้วยรวมเป็นอาสาสมัคร ก็จะมีข้อมูลทั้งสามกิจกรรม ด้านล่างสุดก็เข้าไปกรอกข้อมูล สมัครเป็นจิตอาสาให้ครบถ้วน เสร็จแล้วกดส่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไม่ว่าจะเข้าผ่าน พี ซี หรือโทรศัพท์ก็ง่ายทุกช่องทางเลยล่ะค่ะ มาสมัครเป็นจิตอาสากับสำนักหอสมุดเบญญาลัยกันเยอะๆนะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ